ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ ประเมินว่ามูลค่าการใช้จ่ายของผู้สูงอายุไทยในปี 2024 จะอยู่ที่ 1.7 ล้านล้านบาท ขยายตัวจากปีก่อน 3.8% และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 2.2 ล้านล้านบาทในปี 2029 ที่ไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยขั้นสุดยอด หรือขยายตัวเฉลี่ยปีละ 5.3% ตามจำนวนผู้สูงอายุที่เร่งตัวขึ้น ทำให้ธุรกิจที่น่าจะได้อานิสงส์จากสังคมสูงวัยนะคะ อาจจะแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มหลัก กลุ่มแรกนะคะก็คืออาหารและการดูแลสุขภาพ เช่น อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ศูนย์โรคเฉพาะทาง บริการดูแลผู้สูงอายุ และท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยผู้สูงอายุไทยนะคะมีสัดส่วนการใช้จ่ายในกลุ่มนี้รวมกันกว่า 37% ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าช่วงวัยอื่นๆ สอดคล้องไปกับผลสำรวจของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะที่พบว่า 65% ของผู้สูงอายุที่ตอบแบบสำรวจ มีความสนใจซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมากกว่าช่วงวัยอื่นๆ ส่วนกลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของผู้สูงอายุ เช่น คนโสดที่อยู่ตัวคนเดียว ทำให้ธุรกิจที่น่าจะได้รับผลดีได้แก่ พวกนวัตกรรมต่างๆ โดยเฉพาะ Smart Home Device และอุปกรณ์ช่วยเหลือในชีวิตประจำวัน ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง และที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ รวมไปถึงบริการอื่นๆ เช่น บริการทางการเงินและ Entertainment สำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งในช่วงแรกของการเจาะตลาดผู้สูงอายุนะคะ ธุรกิจเองเนี่ยก็อาจจะเจอเรื่องของการแข่งขันรุนแรง เนื่องจากผู้สูงอายุที่มีกำลังซื้อส่วนใหญ่เนี่ยมักจะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและภาคกลาง ขณะที่ SME เองก็อาจจะมีเรื่องของแรงกดดันด้านต้นทุนในการปรับตัว แต่หากธุรกิจสามารถปรับสินค้าและบริการเพื่อตอบโจทย์ผู้สูงอายุได้มากขึ้น ก็จะเป็นโอกาสในการสร้างยอดขายระยะยาวได้ค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ